คุณ อะไรเนี่ยครับตัวเจเนี่ยผมอ่านไม่กล้าอ่านชื่อท่านนะครับผมก็อ่านผิดนะครับบอกขอบคุณมาก ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีนะครับคุณ สุพัชชานะครับบอก เม้นมาว่าบอกรายละเอียดดีมากเลยค่ะและจะลองทำตามนะคะโอเคครับยินดีครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ คุณ ประภาพันธ์นะครับ น่าจะใช่เนาะ ดีใจที่ได้เจอช่องแบบนี้นะเพราะทำใช้จริงประสบการณ์จริงทดลองทำมาแล้วทำต่อไปติดตามแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ คุณนฤมลสังเลขานะครับอยากได้สูตร ทำแป้งขนมเบื้องกรอบนานค่ะโอเคครับผมจัดให้แล้วนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับคุณ ซูซานซีนะครับ บอกว่ากดติดตามและเป็นกำลังใจให้ค่ะจากคนไทยในแคนาดาโอเคครับ ขอบคุณมากครับขอให้คุณซูซานซีสุขภาพแข็งแรงเนาะ รักษาสุขภาพนะครับ คุณ โรจนะนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับบอกขอบคุณนะคะที่บอกเคล็ดลับตีทีไรเป็นน้ำทุกทีหมายถึงวิปครีมไข่ขาวนะครับ ครับไม่เป็นไรครับเอาไปทำมาหากินกันเนาะ ถ้าเกิดว่า ทำตามที่ผมบอกแล้วมันเป็นน้ำอีกนะหลายๆชั่วโมงผ่านไปบางทีมันจะมีการ ถ้ามันนานจริงๆบางทีมันจะมีคายตัวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับมันไม่เสียนะครับให้ใช้ อัฐพีที่เราตักวิปครีมนะครับ ตีอยู่ในถังนั่นอีกครั้งหนึ่งหมายถึงที่หน้างานนะครับในเคสที่ว่าเราตีจากบ้านไปเนาะสำหรับวิปครีมไข่ขาวนะครับท่านใดที่เจอปัญหาทำตามที่ผมแนะนำแล้วนะครับแล้ว อาจจะไปตั้งทิ้งไว้ที่หน้างานอยู่ในถังนะครับอยู่ สัก 3-4 ชั่วโมงแล้วมันเริ่มคลายตัวเป็นน้ำนะครับ มันอาจจะมีอยู่บ้างนะบางครั้งเราอาจจะตีนานเกินไปนิดนึงอะไรนิดนึงนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับส่วนนั้นให้เราถ้าเราตักเขาแล้วเราเห็นว่ามันเริ่มคลายตัวเป็นน้ำนิดๆหน่อยๆให้เรารีบใช้ ทัพพีก็ได้หรือภาชนะอะไรก็ได้รีบมาตีกวน ให้มันแบบให้เนื้อครีมมันกลับมาเข้ากันนะครับอย่าปล่อยไว้นะไม่งั้นเดี๋ยว มันอาจจะมีการเป็นน้ำบ้างเพราะว่า เราไม่ได้กะกันไว้เป็นเวลาที่แน่นอนเนาะ แต่มันไม่เสียนะครับให้รีบถ้ารู้ว่าวิปครีมท่านสลายตัวจาก ครีมเริ่มเป็นน้ำเนี่ย ให้ทุกท่านรีบตีอย่างเร็วเลยนะครับใช้ ตะกร้อตีไข่ก็ได้หรือว่าตัวทัพพีเองก็ พอใช้ได้ครับ กวนให้มันกัดไป คุณ สันสนีหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมก็ บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ จะคอยชมผลงานต่อไปสู้ๆค่ะโอเคครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ คุณมิส อะไรเนี่ยครับผม ไม่กล้าอ่านออก เสียงชื่อท่านนะครับผมกลัวจะอ่านผิดเนาะ ท่านถามมาว่า ถ้าเหลือจะเก็บรักษา ยังไงคะหมายถึงวิปครีมเนาะ ถ้าเหลือนะครับเนื่องจากวิปครีมเราเนี่ยต้นทุนมันไม่สูงนะครับผมแนะนำให้ทำวันต่อวันเนาะใช้วันต่อวันนะครับผมไม่เคยเก็บนะครับ เหลือผมทิ้งแล้วก็วันรุ่งขึ้นทำใหม่นะครับ แนะนำให้ทิ้งจะดีกว่านะ เพราะว่า ต้นทุนเราไม่สูงครับแต่ว่าถ้าเรา ผิดพลาดมาการเก็บรักษาไว้แล้วลูกค้าไปทานเจอปัญหาอะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่กว่านะเพราะลูกค้าแต่ละคนกว่าจะได้มาเนาะ แนะนำให้ทิ้งนะครับผมเพราะว่าผมเองผมไม่เคยเก็บเนาะ คุณชน เป็นชื่อย่อนะครับ อันนี้ ไม่ทราบว่าท่าน มีชื่อว่าอะไรนะครับบอกขอบคุณมากขอบคุณมากๆนะคะ ใช้เครื่องแบบมือถือได้ไหม คะนะฮะน่าจะหมายถึงการตีวิป ไข่ขาวเนาะใช้ได้ครับ หมายถึงว่า ไอ้เครื่องที่เป็นมือถือใช่ไหมครับที่มันมีมอเตอร์ที่เราถือไปตีกันในกระมังในอะไรเนาะใช้ได้ครับใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับก็ ปั่นไข่ขาวกับน้ำตาลก่อนนะครับให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับ คือเคล็ดลับที่ผมบอกไปเนี่ยคือเราต้องการให้มันเป็นครีม เร็วที่สุดนะครับไม่ต้องการให้ไปเริ่มตีจากตอนที่มันเป็นน้ำตาลนะครับเดี๋ยวมันใช้เวลานานเกินมันอัดอากาศมากไปมันจะไม่ทนนะผมลองดูแล้วนะครับ แนะนำให้ ปั่นไข่ขาวกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนแล้วมาใส่ภาชนะแล้วคุณก็เอาไอ้ที่ว่าใช้เครื่องแบบมือถือเนี่ยไปตีให้เป็นครีมอย่างรวดเร็วนะครับใช้ได้ครับใช้ได้ผมเคยใช้มาก่อนนะครับในกรณีที่ว่าเราไม่ได้ทำเยอะเนาะ โอเคครับมาที่คุณ B Official นะครับถามว่า ไข่ขาวจากไข่เป็ดหรือไข่ไก่ครับ หมายถึงที่เอามาตีวิปครีมไข่ขาวเนาะเป็นไข่ขาวจากไข่ไก่นะครับไข่เป็ดเราไม่ได้ใช้เนาะเพราะไข่เป็ดนี่กลิ่นคาวมันจะแรงมากนะครับ ให้ใช้เป็นไข่ขาวจากไข่ไก่นะครับผม คุณ คิด ชยาหรือเปล่านะครับถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะบอกกดติดตามจากยุโรปนะคะขอบคุณที่แบ่งปันนะคะ คนไกลบ้าน ได้พอทำกินค่ะรอติดตามผลงานต่อไปโอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับ ขอรักษาสุขภาพด้วยนะครับ คุณจรินปาลุงบอกขอบคุณนะที่แนะนำสิ่งดีๆขอให้รวยๆครับขอให้รวยๆเช่นกันครับขอบคุณมากๆครับ นี้เป็นคอมเมนต์จาก คลิปวิปครีมไข่ขาวนะครับ ไปที่คอมเมนต์จากแป้งถั่วทองกันบ้างนะครับ คอมเมนต์เก่าๆต้องขออภัยจริงๆนะครับเนื่องจากมันเยอะผม เกรงว่ามันจะกินเวลานานเกินไปนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ที่ว่ายังไม่นานเกินไปนะครับคุณ วันชาติหรือเปล่านะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยเนาะ บอกขอบคุณมากครับที่แบ่งปันความรู้ขอให้ช่องประสบความสำเร็จมียอดผู้ติดตามเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆโอเคครับยินดีครับขอบคุณคุณวันชาตินะครับ จาก ช่อง My Love My Love นะครับถามว่าต้องล้างถั่วก่อนไหมครับ หรือมันจะทำให้แป้งชื้นคะหมายถึงแป้งที่เอามาทำแป้งถั่วทองนะครับ ห้ามล้างนะครับคุณ My Love My Love นี่ผมตอบไปในคอมเมนต์แล้วนะครับแต่ว่ามาตอบตรงนี้เพื่อให้สมาชิกท่านอื่นนะครับ ได้รับทราบไปพร้อมกันนะครับถั่วที่แกะออกมาจากถุงนะครับ ให้คั่วเลยนะครับ ห้ามถูกน้ำ นะครับ เพราะว่าสาเหตุที่เราไปคั่วเนี่ยเพื่อเราจะไล่ความชื้นออกจากถั่วนะครับเพื่อว่า ให้มันบดง่ายเนาะให้มันบดเป็นตัวแป้งง่ายนะครับ โอเคนะครับไม่ต้องล้างนะครับ แล้วก็ คุณอะไรเนี่ยผมอ่านไม่ออกนะครับผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับบอกขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตติดตามนะคะด้วยความยินดีครับ ด้วยความยินดีนี่นะครับคือกำลังใจที่ยอดเยี่ยมมากเลย คุณอำนวยโมลานอกบอกรอสูตร ขนมเบื้องกรอบค่ะ ผมจัดให้แล้วนะครับผม คุณจิ๊บจิ๊บ บอกรอวิธีทำขนมเบื้องต่อไปค่ะโอเคครับอันนี้ผมก็จัดให้แล้วเนาะ คุณ คุณนามศัก ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ชื่ออะไรนะครับผมกลัวอ่านผิดนะครับคุณนุ่มหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ บอกสวัสดีค่ะ ใช่ที่เขาทำ ขนมเต้าส่วนหรือเปล่าคะถั่วนะคะขอบคุณมากค่ะติดตามแล้วนะคะหมายถึงถั่วที่เอามาทำแป้งถั่วทองนะครับใช่ที่ทำขนมเต้าส่วนไหมขนมเต้าส่วน ขนมเต้าส่วนนี่มันทำมาจากหลายถั่วเนาะ เดี๋ยวนะเต้าส่วนมันทำมาจาก จากข้าวโพดก็มีเนาะ น่าจะหมายถึงเต้าส่วนเม็ดเล็กๆเนาะเม็ดเล็กๆตัวนี้จะทำมาจาก ใช่ครับเป็นถั่วเดียวกันเป็นถั่วเดียวกันครับเป็นถั่วเขียวเขาเรียกถั่วเขียว กระเทาะเมล็ดนะครับถั่วเขียวซีกกระเทาะเมล็ด ใช่ครับเป็นถั่วเขียวนะครับ บอกคนขายว่าเป็นถั่วเขียวนะไม่ใช่ถั่วเหลืองนะครับ ถั่วเหลืองกระเทาะถั่วเหลืองซีกนั่นเรา หลักๆเขาจะเอาไปใช้ทำเป็นพวกเต้าหู้พวกน้ำเต้าหู้กันนะครับอันนี้ของเรานี่จะเป็นเม็ดเล็กๆนี่จะเป็นถั่วเขียวนะครับ แล้วก็มาที่โอเค คอมเมนต์จาก แป้งถั่วทองก็หมดไปนะครับแล้วก็มา คอมเมนต์จาก ไข่ปิ้งทรงเครื่องนี่มีอยู่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มีอยู่3คอมเมนต์โอเคไม่ยาวเกิน คุณอำนวยโมลานอกบอกสอนดีมากเลยค่ะชอบโอเคครับผมขอบคุณมาก คนเดียวกันก็บอกว่า จากคุณอำนวยโมลานอกเหมือนกันบอกว่าคงจะมีสูตรข้าวจี่นะคะรอติดตามค่ะ สูตรข้าวจี่นะครับถ้ามีคนเม้นเยอะๆก็อาจจะจัดให้นะครับแต่ผมมองรู้ว่าสูตรข้าวจี่เนี่ยสาเหตุที่ผมไม่เอาลงให้ไม่ใช่ว่าหวงนะครับ ว่าวิชาการทุกอย่างที่ผมเป็นเนี่ยผมตายแล้วผมเอาไปไม่ได้นะถ้ามันพอเป็นประโยชน์กับใครได้เนี่ยผมยินดีถ่ายทอดให้ท่านไปทำมาหากินกันเนาะ แต่ ประเด็นมันคือว่าข้าวจี่เนี่ยผมมองว่าเป็นสินค้าเฉพาะท้องถิ่นเนาะ พอหลุดออกไปจากอุดรจากสกล หนองคายขอนแก่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะรู้สึกว่ายอดขายข้าวจี่นี่ แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็ ลองคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับก็ ถ้าผมรู้ว่าท่านเอาไปทำอะไรได้กันได้ก็เดี๋ยวจะจัดให้เนาะ แล้วก็คุณสาชีวิตดีๆถามว่าไข่ที่ ใช้ไข่เบอร์อะไรคะหมายถึงไข่ที่จะมาทำไข่ปิ้งทรงเครื่องเนาะใช้ที่ร้านใช้เบอร์3นะครับเนื่องจากผมเสียบ4ใบ20นะครับแต่บางท้องถิ่นเนี่ยเขาอาจจะใช้ไข่เบอร์ใหญ่ขึ้นเนาะ ว่าส่วนใหญ่เขาจะเสียบกัน3ใบ20นะครับสำหรับคำถามของคุณสาชีวิตดีๆนะครับผม โอเคไปที่ คอมเมนต์ต่อไปเลยครับเดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะเกินไป ไปที่ คอมเมนต์จาก คลิปที่ลงไปเมื่อวานนะครับ คุณ My Love My Love นะครับบอกนี่คือช่องที่เปิดเผยเคล็ดลับจริงๆขอบคุณมากค่ะขอวิธีวนแผ่นแป้งด้วยนะคะโอเคครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม แต่มันจะยากหน่อยนะครับไอคลิปวนแป้งเนื่องจากว่า มันเป็นคลิปหน้างานเนาะเพราะว่าเตาผมจะอยู่ที่ตลาด ปัญหาคือเราต้องขายไปแล้วก็ต้องถ่ายคลิปสอนไปด้วยนี่แหละอันนี้เวลามันค่อนข้างจะน้อยเนาะ แต่ก็เดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายเก็บวันละเล็กละน้อยเนาะว่าวันนี้ ปัญหามันจะมาจากทางไหนได้บ้างนะครับสาเหตุที่ผมว่ามันทำได้ยากมันสอนได้ยากนี่ จากหน้าเตานี่มันให้ทุกท่านลองนึกถึงไปถึงว่าภาพคนที่ว่ายน้ำเป็นแล้วเนาะ แล้วต้องไปแกล้งจมน้ำอีก เพื่อจะว่ายให้กับคนที่ ยังว่ายน้ำไม่เป็นดูนะครับ มันก็เลยยากนะครับ มันไม่เหมือนเราไปสอนแบบไปยืนสอนแล้วท่านก็ ว่ายน้ำหรือว่าท่านวนแป้งให้ผมดูต่อหน้าเนี่ย ท่านเจอปัญหาอะไรผมก็ช่วยแก้กันอยู่ตรงนั้นเลย ไอ้อย่างนี้มันจะง่ายกว่า กับผมสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาว่าไอ้นี่ไฟแรงไปนะอันนี้ไฟยังไม่ได้นะ อันนี้มันจะยากกว่านะครับเนื่องจาก ไม่รู้สิมันไม่เหมือนหัดขับรถเนาะหัดขับรถมันจะแนะนำกันได้ง่ายกว่าเนาะแต่ก็จะพยายามนะครับจะพยายาม เวลาเจอปัญหาผมก็จะเก็บจะถ่ายเก็บไว้เนาะอาจจะไม่ใช่คลิปที่ว่าถ่ายวันเดียวจบเนาะอาจจะเป็นคลิปที่ว่า สะสมปัญหาที่เราเจอแต่ละวันเนาะเช่นว่าอันนี้ไฟแรงไป อันนี้ไฟอ่อนไปอาจจะเจอกับปัญหาอะไรบ้างนะครับ คือคลิปการวนแป้งยากที่สุดนะครับมันไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการวนนะครับทุกท่านต้องทราบไว้ด้วยว่าที่ยากที่สุดของการวนแป้งมันจะอยู่ที่ความร้อนของไฟนะครับที่เราเจอปัญหากันเนาะ แต่ก็จะพยายามจะทำให้ดูกันนะครับ คุณจิ๊บจิ๊บบอกขอรอชมวิธีวนแป้งค่ะติดตามไปเรื่อยนะคะโอเคครับเดี๋ยวจะทำให้เนาะ คุณ ศิริลักษณ์นะครับ อยากสอนเวลาอยู่อยากให้สอนเวลาอยู่หน้าเตาขนมเบื้องค่ะรอชมนะคะโอเคครับเดี๋ยวทำให้ คุณสาชีวิตดีๆบอกขอบคุณค่ะกำลังสนใจทำขนมเบื้องอยู่พอดีครับด้วยความยินดีครับ ท่านเดียวกันนี่นะครับคุณสาถามมาอีกนะครับ ถามว่านวดแป้ง และผสมเสร็จแล้วใช้ได้เลยไหมคะหรือต้องพักแป้งไหม แล้วใช้แป้งไม่หมดสามารถเก็บไว้ได้กี่วันคะขอบคุณค่ะ สูตรแป้งที่ผมให้ไปนะครับนวดเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องพักแป้งนะครับใช้ได้เลยนะครับขอให้แบบนวดให้นานๆนะครับแป้งเน้นเลยว่านวดให้นานๆนะครับ ผมลองทำการทดสอบหลายๆอย่างดูแล้วนะครับว่า เรานวด ด้วยเวลารวดเร็วกับนวดนานๆเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่าปรากฏว่านวดยิ่งนานยิ่งดีนะครับแป้งแล้วค่อยๆเติมน้ำค่อยๆเติมน้ำลงไปจนมันเสร็จออกมาเป็นน้ำแป้งอ่ะใช้ได้เลยครับโอเคนะครับผม ส่วนเรื่องเก็บไว้ไม่แนะนำให้เก็บเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่ร้านไม่ว่าอะไรเหลือนะครับ ผมจะไม่เก็บอ๋อจะเก็บอยู่อย่างหนึ่งคือไข่ทรงเครื่องนะครับซึ่งนานๆจะเหลือ จะว่าไม่เก็บเลยเดี๋ยวจะว่าโกหกนะครับโอเคครับสำหรับคุณสาชีวิตดีๆนะครับ แป้งใช้ไม่หมดทิ้งเลยนะครับเพราะต้นทุนไม่ได้สูงอะไรนะครับ มันโลนึงแค่33 บาทแล้ว สมมุติว่าทำเหมือนผมช่วงเนี้ยมันขายยากเนาะผมทำแค่วันละครึ่งโล ต้นทุนแป้งมันแค่ ตัวแป้งมันก็10 กว่าบาทเองเนาะ33 หาร 2มันก็10 กว่าบาทแล้วก็ค่าไข่แค่3 ใบเอง รวมนู่นนี่นั่นก็มันต้นทุนหนึ่งมันนิดเดียวครับ100 กว่าบาทค่าแก๊สแล้วค่าอะไรแล้วเพราะฉะนั้นทิ้งไปเถอะครับอย่าไปซีเรียส เราขายได้ตั้ง 400-500 นะครับ อันนี้แป้งทองม้วนหาไม่ได้จะใช้แป้งอะไรทดแทนมันมีหลายสูตรนะครับแต่ผมแนะนำว่ามันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับต้องมาคำนวณน้ำตาลอีกอะไรอีกนะครับแล้วน้ำตาลที่ใช้เนี่ย ถ้าจะให้ได้รวดเร็วนะครับ มันต้องเป็นน้ำตาลเคยเห็นไหมครับเป็นน้ำตาลละเอียดเลย นะครับน้ำตาลทรายธรรมดาเราละลายช้านะครับสมัยก่อนผมใช้น้ำตาลทรายธรรมดาเนี่ย ทำแล้วมันใช้เวลานานนะครับกว่ามันจะละลายไม่สามารถมันต้องพักแป้งเหมือนคุณสาถามมานั่นแหละครับเพราะฉะนั้น พยายามหาแป้งที่ผมนำเสนอในคลิปให้ได้นะครับผมใช้เองผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะ ที่ผมบอกไปนะครับอันนี้เป็นคำถามจากคุณจรินปานลุงนะครับ คุณสุพินนะครับบอกช่วยสอนวนแป้งด้วยนะครับโอเคครับด้วยความยินดีครับคุณอำนวยโมลานอก รอชมวิธีวนขนมเบื้องค่ะโอเคครับเดี๋ยวจัดให้เนาะ คุณอำนวยโมลานอกมี2คอมเมนต์นะครับบอกสอนทำ ไส้เค็มขนมเบื้องด้วยนะคะไส้เค็มขนมเบื้อง ถ้ามีคอมเมนต์มาเยอะๆก็เดี๋ยวจะจัดทำให้นะครับแต่เนื่องจากผมว่า ผมเองไม่ค่อยได้ ทำไส้เค็มเท่าไหร่นะครับเพราะที่ร้านจะเน้นขายแต่ ไส้หวานนะครับเพราะเนื่องจาก ช่วงนี้มันช่วงโควิดนะครับมันไม่ได้ขายดีขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้ก็เดี๋ยว คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วกันเนาะ หรือว่าจะใช้ของสูตรอื่น สูตรของ ท่านยูทูบเบอร์ท่านอื่นไป ก็ได้นะครับเผื่อบางทีเราจะเจอ สูตรที่มันอร่อยกว่าของผมนะครับเนื่องจากผมทำแค่เป็นรายได้เสริมเนาะขนมเบื้องเนี่ย ก็เลย เป็นสูตรทั่วๆไปครับสูตรทำไส้เค็มแต่ถ้าอยากให้สอนเดี๋ยวทำให้นะครับหลายๆคอมเมนต์เข้ามา โอเคครับแล้วก็คุณวันชาตินะครับเป็นสมาชิกกันมาพักใหญ่ๆแล้วเนาะ บอกถ้าคุณสิทธิ์มีสูตรและวิธีการทำขนมถังแตกหรือถังทองพอที่จะถ่ายทอดแบ่งปันได้ไหมครับ ผมเห็นเขาโพสต์ขายสูตรกันบางเจ้าเกือบ 5,000 มันก็ไม่แพงสำหรับคนมีตังค์ แต่มันมีราคาสูงมากสำหรับคนที่มีต้นทุนเพียงน้อยนิดขอบคุณมากครับด้วยความยินดีนะครับ แต่ว่าต้องขอเรียนตรงนี้นะครับผม ไม่มีอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำแบบ สมบูรณ์แบบนะครับแล้วคนอย่างผมถ้าสอนแล้ว ผมจะไม่ชอบสอนค้างตึงเนาะด้วยนิสัยของผมเนี่ยถ้าสอนแล้วผมอยากจะสอนแบบให้ท่านไปทำมาหากินกันได้เลยนะครับ ผมไม่มีเตาไม่มีอะไรที่จะมาใช้ประกอบไอ้ส่วน เขาเรียกอะไรล่ะใช้ในการสอนนะครับ แล้วก็ มันมีหลายสูตรนะมันมีสูตรแบบหมักแป้งไม่หมักแป้งนะครับมันก็น่านำเสนอครับถือว่าเป็นกระทู้ที่มีประโยชน์ด้วยความยินดีนะครับเดี๋ยวผมจะ ไอคนที่เขาจะให้คำแนะนำได้เนี่ยเขาอยู่ขอนแก่นนะ แต่เราก็ยังกับตัวเขาเองเขาออกขายตลาดนัด นะครับผมก็ ยังไม่สะดวกที่จะไปหาเขาไปเขาก็ไม่ค่อยจะว่างซะด้วยแต่ เอาเป็นว่าถ้าสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักหน่อยนะครับเนื่องจาก เวลามันก็ยังไม่ตรงกันนะ ถือว่าโอเคครับเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักนิดนึงนะครับคุณวันชาตินะครับผมก็ตอบไปในกระทู้นี้แล้วนะครับแต่ว่า สมาชิกท่านอื่นจะได้รับทราบพร้อมๆกันนะครับคุณอะไรเนี่ยผมอ่านชื่อไม่ออกนะครับบอก FC ต่างแดนจ้ากดติดตามนสิทธิ์แล้วขอบคุณมากค่ะเฮงๆปังๆนะคะหมายถึงน่าจะหมายถึงกดติดตามช่องนสิทธิ์ให้แล้วโอเคครับขอบคุณมากครับรักษาสุขภาพเนาะอยู่ประเทศอะไรเนาะเนี่ย คุณคิชยาบอกนสิทธิ์สอนวนแป้งด้วยอีกเสียงค่ะขอบคุณค่ะขอให้รวยๆนะคะโอเคครับผมเดี๋ยวทำให้นะครับผม คุณ เพนพักนะครับบอกได้ความรู้เพิ่มขอบคุณมากๆค่ะโอเคครับด้วยความยินดีครับผม น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับคอมเมนต์ นะครับอันนี้ก็น่าจะ ใช้เวลานาน พอสมควรเนาะโอเคครับสำหรับ การตอบคอมเมนต์ในวันนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ได้รับประโยชน์กันโดยทั่วหน้านะครับแล้วก็จะมีคอมเมนต์อะไรที่ เป็นประโยชน์อีกผมก็จะมาตอบให้ตรงนี้นะครับชอบไม่ชอบในช่วง ของการตอบคอมเมนต์อย่างนี้นะครับก็เม้นกันมาได้นะครับว่าชอบไหมหรือว่าอยากให้ตอบอะไรก็เชิญเลยครับยินดีนะครับพอจะเว็บมาทำให้ได้ก็มาทำให้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานต่อ นะครับเนื่องจาก มันทำหลายอย่างครับผมทำคนเดียวด้วย ยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ